สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของสุวรรณยาอะไรเตอร์ค่ะ วันนี้เราจะมาดู big tree มาดูต้นไม้ใหญ่ทุกคน มาที่นี่นะ ดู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  ต้นไม้ใหญ่ โอ้โห ใหญ่มากต้นเนี้ยต้นไม้ อากาศไม่ค่อยดีเลยวันนี้ดูดูต้นไม้ใหญ่มาก โอ้เรามาไกลมากเลยเนี่ยทุกคน หลังจากเลิกงานเราก็มาดู อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไปดูต้นไม้ เขาบอกว่ามีต้นไม้ใหญ่ อยู่บนภูเขา หนาวก็หนาวนะเนี่ยทุกคน ดันด้นมาไกลมากเลย โอ้โห อยู่ตรงไหนเนาะนี่ เสียงนกเยอะมากเลยอะ มีบ้านคนด้วยนะเนี่ย โอ้โห เราก็จะเดิน เดินไปดู ว่าเขามีอะไร ทำไมบ้านเก่าจังเนี่ย บ้านอะ ฟาร์มอะ
No, school before.
School
Hmm.
โอ้ long time ago.
No, not so long time. Yeah, well, I don't know.
ฮะ
But school before.
อ๋อ โรงเรียนเก่าทุกคน มันเป็นโรงเรียนเก่า ทำไมมันไกลบ้านคนจังเลย They exercise. โอ้ they dancing. Have people dancing inside. อืม อืม หนาวอยู่นะทุกคนหนาวหนาว ขึ้นมาข้างบนนี่หนาว หนาวหนาวหนาว มันเป็นโรงเรียนเก่าเนาะทุกคนออกมาไกลเมืองมากเลยเนี่ย ดูดิ โอ้โห จะไปดูต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ที่ฟินแลนด์ เข้าป่าอีกแล้วทุกคน ชอบธรรมชาติ ชอบมาเดิน หลังจากเลิกงานแล้วก็จะออกมาเดิน กินข้าวเสร็จก็ต้องออกมาเดินออกกำลังกายนะทุกคน ร่างกายจะได้แข็งแรง แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ อากาศเย็นเย็น โอ้ มีคนมาเดิน โอ้โห อ๋อ น้องมา ฮัลโหล เขาก็พาลูกมาเดินนะทุกคนดูดิ พาลูกพาเต้ามาเดิน ที่ฟินแลนด์มีที่เดินเยอะเยอะนะทุกคน เดินตามป่า แล้วก็ไม่น่ากลัวด้วย เราก็ชอบมาเดิน ดูต้นไม้ดิ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่
Home for bird everywhere.
โอ้ เนี่ยเขาทำที่ ทำบ้านให้นกทุกคน ที่ฟินแลนด์นะตามต้นไม้เขาจะทำบ้านให้นกด้วยเด้ ตามป่านะจะเยอะมากเลย ทำบ้านให้นก โอ้ เราก็เดินไป สงสัยจะไกลอยู่นะเนี่ย อากาศก็เย็นเย็น อากาศเย็นเย็น อากาศเย็น เดี๋ยว ลืมเอาหมวกมาเว้ย เฮ้ย ดีว่าเสื้อมีหมวก เย็น เย็น โอ้ย ไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เดินออกมาไกล ต้นไม้ใหญ่มากทุกคนแถวนี้ โอ้ ต้นไม้ใหญ่อลังการล้านห้า <laughs> เลิกงานออกเป็นออกป่า มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทุกคน ดูเราเดินมา เดินลงมาไกล ไกล ไกลมากๆแล้ว โอ้เขามีทางให้เดินด้วยนะทุกคนเขาทำเอาไม้มาลอง อะไรคะ ป้าโรอะไรเนี่ย ป้าวอลเลน ตัม ตัมมี เนี่ยทุกคนเราจะไปดูเนี่ย ชื่อเนี่ยปาโวเลน ตัมมีอ่ะ ภาษาฟินอ่านก็ไม่ค่อยออก อ่านได้เท่าที่ถูกว่าไม่รู้ เราจะไปดูเนี่ยแหละ เนี่ยเขาก็จะมีทางให้เดินนะทุกคนดูสิ เดินเข้าไป เนี่ยจะไปดูต้นไม้ใหญ่ ดูดูป่าค่ะเนี่ย โอ้โห นี่เราก็เดินตาม สะพาน ทุกคนอากาศดีมาก หนาวหนาวเย็นเย็น ก็เริ่มจะสั่นแล้ว มี มีลำคลองด้วย มีห้วย มีห้วย นี่ โอ้ อะไร โอ้ มีชื่อบอก ทุกที่เลยทุกคน นี่เราจะไปดูตรงนี้ อะไรเนี่ย ชื่อที่เราจะไปดู หลุดไปแล้วตัวหนังสือ เนี่ยเขาก็จะมีบอกทุก อย่างนี่มีบอกดอกไม้ตรงนี้นั่น เราก็เดินต่อไป โอ้โห ขึ้นเขาทุกคน ดูที่ ตอนนี้ก็จะขึ้นเขาแล้ว โอ้โห เน่เน่เน่ ไม่ใช่ของเล่นนะคะทุกคน นี่นี่นี่ โอ้ย ฮะ อะไรคะ มีแต่
Think maybe three go that
เออ Why you come here?
We just go around. But we can walk this one too.
โอเค นี่เขาก็จะบอกเป็นระยะระยะนะทุกคน อ่า โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย